ก็สวัสดีนะครับ โอเคนะครับ หลังจากคลิปที่ผ่านมานะครับผม ผมได้รีวิวการ์ดไปนะครับ แล้วแล้วก็จะเก็บเจ้าการ์ดนะครับเข้าบ้านของมันนะครับ ปรากฏว่ามันบ้านมันเต็มนะครับผม ผมก็เลยถอยบ้านให้มันใหม่นะครับผม พร้อมกับ sleeve ใหม่นะครับ อันนี้เป็น เอ่อ เป็นแบรนด์ของ Ultra PRO นะครับ โอเค ซึ่งผมมาเคยรีวิวไปแล้วนะครับ ทั้งเจ้าสมุดเก็บสะสมการ์ดนะครับ แล้วก็ sleeve ใส่การ์ด เป็นซองใส่การ์ดนะครับผม แต่ตอนนี้ที่ผมมารีวิวเพราะว่าผมซื้อมามันเป็นรุ่นใหม่นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมเอารุ่นเก่ามาให้ดู นี่นะครับ รุ่นเก่าๆก็จะเป็นแบบนี้ มียางคล้ายเหมือนกัน นี่ ก็นี่มันเต็มหมดแล้วครับ ไม่มีที่เก็บแล้วต้องมายัดในนี้นะครับ เต็มมากเลย ก็จะมาเทียบให้ดูครับว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่เป็นไงนะครับ ดูจากซองเลย ซองนะครับผม ซึ่งรุ่นเก่ารุ่นแรก ที่ผมซื้อมานะครับ มันจะเป็นรูปแบบนี้ อ่า ตัวแพ็กเกจนะครับ อืม แล้วก็รุ่นสองที่ผมซื้อ รุ่นสองนะครับ ที่ผมซื้อมานะครับ เป็นสีขาวนะ อันนี้ เป็นแบบนี้นะครับ ส่วนรุ่นใหม่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเป็น Ultra PRO PRO BINDER เหมือนกันนะครับผม แต่ว่ามันมีจุดแตกต่างก็คือ ตรงนี้นะครับ มันไม่มีรุ่น PRO BINDER แล้วนะครับ มันมีแต่คำว่า Ultra PRO นะครับ ซึ่งมันแตกต่างหรือข้างในเหมือนกันยังไง ก็เราต้องไปดูอีกทีนะครับ แต่แพ็กเกจมันก็คือเก็บได้ สามร้อยหกสิบ ใบเหมือนกันนะครับผม ก็คือมีทั้งหมด อ่า ยี่สิบ แผ่นนะครับ ซึ่งแต่ละแผ่นจะมีสองหน้า หน้าละเก้าเป็นสิบแปดนะครับผม ก็สิบแปดคูณยี่สิบก็เป็นสามร้อยหกสิบนะครับผม โอเค อันนี้คือรุ่นเก่านะ แพ็กเกจรุ่นเก่า รุ่นหนึ่ง รุ่นสอง แล้วก็รุ่นนี้นะครับ โอเค ส่วนตัวเจ้า sleeve นะครับ เป็นรุ่น PRO MATTE นะครับ ซึ่งรุ่นเก่ามันเป็นแบบนี้ นี่คือรุ่นที่ผมเคยซื้อมา มันคือรุ่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่นะครับผม นี่เป็น PRO MATTE เหมือนกัน เป็นไซส์ small นะครับ เป็นไซส์เล็ก นี่เห็นจะเห็นเป็น small มันจะเป็นแบบนี้นะครับ โอเค เราไปดูเจ้าสมุดสะสมกันก่อนเลย นี่ผมสั่งเป็นสีม่วงนะครับ เพราะว่าผม ชอบสีโทนสีน้ำเงิน สีม่วง สีพาสเทลนะครับผม ก็ แทบไม่แตกต่างเลยครับ จะแตกต่างก็ตรง texture แผ่นสีดำๆเนี่ยแหละ นะครับ อย่างอื่นก็เหมือนเดิมหมดแล้วเนาะครับ อืม ก็เหมือนที่เคยรีวิวไปแล้วครับผม เราก็ได้บ้านของเจ้าการ์ดยูกิเพิ่มขึ้นมาอีก สามร้อยสิบ แผ่นนะครับ โอเค นี่ตามนี้เลยนะครับ ก็เป็นสีม่วงนะครับ สดใสสวยงามนะครับ เก็บไว้เป็นบ้านใหม่ แล้วก็เจ้า PRO MATTE นะครับผม ก็ผมสั่งเป็นสีฟ้ามานะครับ อยากเปลี่ยนสีบ้าง ก็นี้จะเป็น รุ่น PRO MATTE นะครับ ซึ่งเป็นแบบแพ็ค หกสิบ ใบนะครับ หนึ่งแพ็ค เป็นไซส์เล็ก ไซส์ small นะครับ คือ หกสิบสอง มิลลิเมตร คูณ แปดสิบเก้า มิลลิเมตร ก็คือ หกจุดสอง เซน คูณ แปดจุดเก้า เซน นั่นเองนะครับ ชุบ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ จะได้มา หกสิบ นะครับ เอามาดูให้ดูแผ่นหนึ่งก่อน ก็ตัว ซองนี้จะเป็นแบบ แบบขุ่นนะครับผม ถ้าใส่ไป มันก็จะเป็นแบบขุ่นนะ เดี๋ยวเอาลองเอาการ์ดมาใส่ใบหนึ่ง เดี๋ยวตัวอย่างเจ้านี้ละกัน นะครับ อันนี้ถ้าเราดูข้างนอกมันจะสะท้อนแบบนี้นะ นี่เป็น super parallel rare นะครับผม ลองใส่ดู นี่ มันจะเป็นแบบขุ่นนะ เวลาสะท้อนแสงมันจะตัด reflect ทั้งหมดออกนะครับผม reflect การสะท้อนนะ เออ มันก็ดูดีไปแบบนะครับผม แต่บางคนอาจจะไม่ชอบเนาะ อาจจะชอบแบบใสๆ ไม่ชอบขุ่น พอจะได้เห็น ฟลอยด์ของการ์ดนะครับผม แต่ผม ได้หมดเลยนะครับ โอเค ก็ มา เออรีวิวเจ้าบ้าน การ์ดยูกิให้ดู ประมาณนี้คร่าวๆแล้วกันนะครับผม ก็เหมือนเป็นคลิปสั้นๆคลิปพิเศษนะครับ หาบ้านให้น้องอยู่อะไรประมาณนี้นะครับผม โอเค ก็ ในวันนี้ผมก็ ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอให้ปลอดภัยจากสถานการณ์ โรคระบาดในขณะนี้ด้วยนะครับผม โอเค ไปแล้วครับ สวัสดีครับ